こんにちはฮะ皆さんในวันนี้นะฮะเรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Ultimate Tower Defense กันนั่นเองนะฮะสำหรับในวันนี้นะครับก็จะมาเป็นการรีวิวตัวอัปเดตใหม่นะครับของอีกตัวหนึ่งเนาะหลังจากที่เราเมื่อวานเนี่ยครับที่บอมได้รีวิวตัวของโกคูดิไปใช่ไหมฮะว่าประสิทธิภาพของเขาเป็นยังไงสำหรับในวันนี้นี่ฮะก็จะมารีวิวตัวของตัวนี้นะที่มีชื่อว่านี่ครับเดชิเนาะแต่ไม่แน่ใจนะว่าตัวนี้มาจากเรื่องอะไรก็มีใครรู้ว่าตัวนี้นะครับมาจากอนิเมะเรื่องอะไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยกันเนาะเผื่อบอมจะไปดูนะฮะสำหรับในตัวนี้นะครับเป็นตัวอีกตัวหนึ่งเนาะที่บอกเลยว่าต้องโกงมากๆว่าเป็นตัวที่ลง Infinity นะครับได้ตัวโกงมากๆแล้วแบบว่าตัวเขาที่แบบว่าสุดโกงสุดโกงมากๆเลยแนะนำนะว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าต้องมีไว้ครอบครองอ่ะเป็น mythic ที่แบบว่าโคตรโกงเลยนั่นเองดีกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวบอกว่ามันโกงยังไงเดี๋ยวพาไปดูด้วยกันเนาะตัวนี้นะครับความสามารถของเขาเนี่ยก็จะบอกเลยว่าเวลาเขายิงเวลามอนได้เยอะเนาะในของ Infinity นะครับมันจะยิงจากตอนแรกช้านะครับมันก็จะยิงเร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตัวของเขาเนาะ damage อาจจะไม่ได้แรงมากแต่เขาจะยิงเร็วแบบว่าแบบเร็วมากๆเลยนะครับแบบหายใหญ่มากๆนะคือเร็วมากๆเลยเนาะจะยิงเร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อมอนตัวนั้นนะครับอยู่นานขึ้นจะได้ไม่เห็นภาพเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าด้วยกันนี่ฮะจะได้รู้เนาะโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเกี่ยวกับการลงของ Infinity เนาะใช่ลงเหมาะกับแค่ลง Infinity เท่านั้นแต่ตัวของคลาสสิกนี่ครับไม่แนะนำให้ลงดีกว่าเนาะ ใช่เดี๋ยวพาไปดูด้วยกันนี่ครับ โอเคเดี๋ยวบอมโอนเงินให้น้องเขาเหมือนเดิมด้วยกันเนาะแบบที่เราเคยทำเหมือนเดิมเดี๋ยวเราได้เห็นนะครับว่าความโกงมันเป็นเช่นไร นะฮะ โอเคตอนนี้เรามีตัวทีมของบอมเนาะก็ได้มีตัวของมาดาระเนาะโกคูเดียสแล้วก็มีตัวของทางด้าน เทชินะครับแล้วก็มูสตอนแล้วก็ น้องของน้องโทกะเนาะของเราเองโอเคปล่อยไปเนาะแค่33เว็บหลังๆเราน่าจะได้รู้เนาะว่าตัวความสามารถของมันเป็นน่าจะโหดอยู่ ใช่ตอนนี้เราวางยังไม่ได้เนาะเงินมาแล้วเนาะโอเคฮะเดี๋ยวเราเริ่มวางกันเลยดีกว่านี่ครับมา ตัวของเขาเนี่ยจะถือ Gatling เนาะลืมบอกอ่ะลงแล้วฮะอ่ะ เห็นไหมฮะตัว damage ของเขา damage แค่51เองน้อยมากเลยฮะตีทุกๆ3วิเนาะ โอเคเดี๋ยวเราอัพไปเรื่อยๆนะครับขั้นที่2จะตีอยู่ที่3วิเหมือนเดิมแล้วก็ damage 92เนาะ damage ที่ได้เห็นได้ว่านะครับ damage ของเขาน้อยมากๆนะครับ อ่ะ โอเคแต่วงก็ยังสั้นเนาะไม่กว้างมากนะครับเดี๋ยวรออัพไปเรื่อยๆโอเคเขาก็ได้ยิงแบบช้าๆเนาะเห็นไหมฮะว่าเขายิงแบบนี่มากๆเห็นไหม นี่มาอัพไปเลยครับปึ๊บโอเคตอนนี้ฮะ damage ของเขาอยู่ที่244นะครับตอนขั้น4เนาะ4ดาวตีที่3วินะครับ โอเคเดี๋ยวเราอัพออกแต่ได้ดูเห็นได้ว่านะว่าค่าอัพของเขาแพงมากๆเลยแพงมากนะฮะก็น่าเป็นตัวโกงอ่ะโอเคฮะสูงสุดนะครับของเขาเนาะก็อยู่ที่407 damage นั่นเองแล้วก็ตีทั้งหมด3วินะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับตัวของเขาเนาะอ่ะ ตัวของเขานะครับจะยิงถือ Gatling นะครับแล้วเขาก็จะยิงทีละนัดทีละนัดนี่ครับเป็นแบบเร็วๆเลยอ่ะดูนี่นะครับ อ่ะ ปึ๊บจะเห็นได้ว่าครับว่าเขายิงเร็วมากๆเห็นไหมฮะนี่เห็นไหมฮะ ตอนแรกจะยิงช้าๆนะแต่ถ้าสมมติว่ามอนเขานะครับจะอยู่เร็วขึ้นแบบอยู่นานขึ้นนะครับมันก็จะยิงเร็วมากขึ้นเห็นไหมฮะ แต่เวลาเรายิงในแต่ละตัวนะครับถ้าสมมติว่าเขาจะยิงแค่เลือกแค่ตัวนั้นเนาะ เวลาถ้าสมมติว่ามอนตัวนั้นเลือดเยอะเมื่อไหร่มันก็จะยิงเร็วขึ้นเรื่อยๆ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 นั่นเอง เอาเพื่อเขาให้ใจง่ายเนาะก็ลองรอ wave ประมาณ wave 30 wave 40ประมาณนั้นนะฮะ โอเคครับตัวของเขาเนาะก็สามารถวางได้แค่2ตัวนั่นเองนะครับตัวของเขาเนาะ วางได้แค่2ตัว น่าจะโกงอยู่เนาะวางได้แค่นี้เองอะโอเคเอาไปเรื่อยๆนะครับเอาไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ donate เงินมาหน่อยเจ้าหนู ทุกคนฮะดูไหมฮะว่าเขาตีเร็วแค่ไหนดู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 เห็นไหมฮะยิงเร็วมากดูดิดูดิเร็วมากอะ เวอร์ โหอันนี้คือ 10,000นะเห็นไหมครับทุกคนเขียนเขานะขยับเร็วมากๆเห็นไหมฮะ โห เนี่ยฮะยิงเร็วมาก นานๆเข้าก็น่าจะโกงอยู่พอสมควรเลย ตอนนี้คือบอมยังไม่รีเมิร์กนะ ใช่เดี๋ยววางโทกะไว้ด้วยเลยแล้วกันนะครับกันเอาไว้ โอเค ปึ๊บโอเค วางโทกะเอาไว้ฮะ โอเคเรียบร้อยหนุ่ม อ่ะ วางโทกะเอาไว้สัก3ตัวแล้วกัน โอเคเงินไหลมาเทมาแล้วก็วางโกคูดิฟไปเลย นะฮะโอเค ปุ๊บโอเคครับเรียบร้อยครับวางโกคูดิฟเรียบร้อยอ่ะรอดูนะครับเห็นไหมฮะมีตังครับเห็นเลือดของเขาไหมครับเลือดลดเป็นไหลเป็นน้ำเลย ใช่ ยิ่งนานเขายิ่งโหดเห็นไหมฮะ โห ดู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  ดูฮะทุกคนเห็น damage ของบอมไหมฮะว่า damage ของบอมนะฮะเพิ่มเป็นแบบว่ามหาศาลเนาะเร็วมากๆดูเห็นไหมฮะเห็น damage ขึ้นไหมฮะ damage ขึ้นเร็วมากๆเห็นไหมครับ ว่ามันยิงเร็วมากๆนะครับ3วิเอง เร็วมากเห็นไหมฮะโอเคใช้ได้ อย่าดูซิจะหยุดสักกี่ wave มา มูซันไปด้วยวางมูซันไปก่อนแล้วกันเอามาดาเรียบร้อยครับ ปึ๊บเห็นไหมทุกคนเขาได้ยิงเร็วขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมฮะ ให้ดูผมรู้สึกว่ามันนี่ฮะเห็นไหมฮะนี่ฮะเขาขยับปืนเร็วมากขนาดปืนกระบอกปืนมันหนักวะเนี่ยไม่ใช่มุกนะนี่ฮะเห็นไหมฮะว่ายิงเร็วมากเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมเห็นไหมโคตรเร็วอ่ะดูดิ เร็วมาก นี่ฮะเห็นไหมครับเร็วเกิน นี่ฮะเห็นไหมฮะยิงเร็วมากดูดิขยับเร็วมากอ่ะดูดิดูดิทุกคนดูนะครับเห็นไหมขยับเร็วมากครับทั้ง4ตัว แทบไม่มีตัวหลุดเลย นะครับ เรียบร้อย โอ้โหโกงอยู่พอสมควรเลย ใส่ทั้ง3ตัวก็น่าจะโกงมากเลยเนาะทุกคน ไม่มีตัวสโลว์นะครับเรียบร้อยฮะป้อมแตกได้ 9,000 เนาะ สูงสุดที่ทำได้ตอนนี้คือของบอมคือประมาณ33 wave ก็ถึงว่า ใช้ได้นี่ครับ โอเคครับมินาซังนะครับสำหรับในคลิปของตัว Techi ตัวนี้นะครับคิดว่าตัวนี้มันดีหรือเปล่านะสำหรับทุกคนก็สามารถลองเอาไปใช้กันได้เนาะ แล้วก็สำหรับในตัวหน้านะครับจะเป็นตัวอะไรอีกครับก็ต้องรอดูด้วยกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องขอจบในเพียงแค่นี้แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งให้บอมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ดีๆจากบอมออกมาอีกเช่นเคยเนาะก็จะพัฒนาการทำคลิปของบอมไปเรื่อยๆนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้นะครับเคียวว่าโอริมาโชแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับแล้ววันนี้ครับมาตานี้ครับมีตังค์แล้วเจอกันใหม่ฮะแต่โยนารักครับผมบ๊ายบายจบแล้วเจอกันใหม่ครับไปละบ๊ายบายมาตาเน่